ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา นางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เปิดงานไทยไฟท์อาจารย์ต้อม รอบรองชนะเลิศ ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ผู้บริหารไทยไฟท์และประชาชน ร่วมชมร่วมเชียร์เป็นจำนวนมาก ที่ลานหน้าหอโหวตร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุล เข้าร่วมงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบสอง และเข้ารับรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดสำเภาทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ณ ไนท์ฮอลล์ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ นงนุชพัทยา ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน หรือ East Water โดยดอกเตอร์เพชร ชินบุตร กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ประกาศภารกิจเพื่อชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรม อี เอส จี Social Walk ก้าวสู่ปีที่ สามสิบสาม มั่นใจกับ East Water เพื่อสร้างความร่วมมือพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อมกับทุกภาคส่วน สร้างความยั่งยืน ส่งเสริมให้ชุมชน การดำเนินงานที่ใส่ใจทั้งมิติ สิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล กิจกรรมนี้จัดขึ้น ณ สระเก็บน้ำดิบทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ที่ผ่านมา นายกองตรีพรพงษ์ไหมแพง ภัทรถากูล นายอำเภอบึงสามพัน ร่วมกับนายสาโรจน์บุญถาวร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว เชิญเที่ยวงานทานตะวันบานบนภู วันที่ เจ็ด แปด เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เจ็ด ธันวาคม ชมการแข่งขันรถไถฟอร์ดแบบโอเพ่นทางตรง ภายในอำเภอบึงสามพัน ชิงเงินรางวัล วันที่ แปด ธันวาคม ชมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส เจ็ด คน ครั้งที่ หนึ่ง และวันที่ เก้า ธันวาคม ชมการแสดงของเด็กนักเรียนในพื้นที่และตำบลในเขตอำเภอบึงสามพัน เดินแบบผ้าไทย โดยนางแบบกิตติมศักดิ์ ความคิดสร้างสรรค์ ชมแฟนซีของประชาชน ในตำบลเขตอำเภอบึงสามพัน ชมดนตรีสดตลอดงาน รับลมหนาว พร้อมผลิตภัณฑ์ร้านค้าจำนวนมาก และสินค้าโอท็อปประชาชน ในเขตอำเภอบึงสามพัน ร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วไป ณ ภูเขาจุก บ้านเขาพลวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ซี Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก